ตอนแรกอะไปทำกับพี่สะใภ้ก็ทำเซเว่นด้วยเช้าก็ไปทำเลิกงานมาก็ไปทำร้านต่อทำอย่างเงี้ยทุกวันเดือนกว่ามันไม่ไหวอันนั้นมันอยู่ในกฎระเบียบเพราะมันเป็นบริษัทแต่อันเนี้ยมันเหนื่อยนะแต่มันเป็นตัวเองมากกว่า สวัสดีค่ะกระเต็นนะคะมาจากร้านอีสานชาบูสองนะคะ ตอนแรกไปตั้งอยู่กับพี่สะใภ้ก็มีจิ้มจุ่มกับส้มตำของพี่สะใภ้เป็นจิ้มจุ่มเราก็ส้มตำพอดีมันได้จังหวะทำที่นู่นลูกค้าเยอะก็คิดว่าลูกค้าต้องตามมาแน่ๆก็เลยตัดสินใจมาเปิดกลับมาเปิดที่บ้านค่ะที่บ้านมีพื้นที่อยู่แล้วแล้วก็กว้างสำหรับทำร้านอาหารได้เล็กๆ ตำอีสานชาบูต้องสั่งก็เป็นหมูหมักของร้านโดยเฉพาะเลยนะคะแม่หมักเองเพราะมีจิ้มจุ่มอยู่แล้วก็เลยเอามาตำส้มตำ แล้วก็มียำเซเว่นนะคะยำเซเว่นก็เปรียบกับตัวเองเป็นพนักงานเซเว่นอันนี้เป็นยำวันทองนะคะก็มีทั้งกุ้งลวกกับกุ้งดิบก็เหมือนแบบว่าเลือกไม่ได้อะจากกุ้งสดก็อยากกินกุ้งสุกก็อยากกินเนี้ยก็เลยรวมเลยต้มยำหม้อดินก็จะมีเป็นยำต้มยำทะเลที่ร้านมีหม้อดินอยู่แล้วลูกค้าบางคนเบื่อจิ้มจุ่มแล้วอะก็อยากกินอะไรแซ่บๆก็เลยมีต้มยำหม้อดินมามาเสริมก็มียำไข่เยี่ยวม้านะคะยำไข่เยี่ยวม้าของทางร้านก็จะเป็นสีทองข้างในอร่อยมากก็จะมีคอหมูย่างนะคะแทรกมันหน่อยๆอร่อย ส้มตำก็มีตำไทยตำหอยตำปลาร้าค่ะ ร้านเปิดตั้งแต่เที่ยงนะคะถึงสี่ทุ่มนะคะตั้งอยู่ซอยท่าใหญ่นะคะท่าผาใกล้ เอส ซี จี ค่ะ เอส ซี จี บ้านโป่ง ถ้าลูกค้าไม่สะดวกไอทานที่ร้านนะคะก็สั่งผ่านฟู้ดแมนได้นะคะหรือว่าโทรสั่งทางร้านได้นะคะศูนย์ เก้า แปดนะคะสาม เก้า สอง สี่ หนึ่ง ห้า เจ็ดจ้ะ ตอนแรกอะไปทำกับพี่สะใภ้ตรงนั้นใช่ไหมก็ทำเซเว่นด้วยเช้าก็ไปทำเลิกงานมาก็ไปทำร้านต่อทำอย่างเงี้ยทุกวันเดือนกว่ามันไม่ไหวอันนั้นมันอยู่ในกฎระเบียบเพราะมันเป็นบริษัทแต่อันเนี้ยมันเหนื่อยนะแต่มันเป็นตัวเองมากกว่าเพราะเราขายของได้อะชอบใช่ชอบขายของถ้าใครชอบทานส้มตำนะคะยำแซ่บๆนะคะแล้วก็จิ้มจุ่มนะคะขอเชิญชวนมาที่ร้านได้นะคะถ้าใครสนใจนะคะอยากจะสร้างอาชีพส้มตำจิ้มจุ่มยำนะคะเข้ามาสอบถามได้นะคะทางร้านมีสูตรแนะนำให้นะคะ